สวัสดีครับแฟนคลับมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมและด้านหลังของผมเนี่ยนะครับกำลังเป็นกิจกรรมในส่วนของการติดตั้งการ wrap หลังคาดำซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ Xpander จี ที สีขาวหลังคาดำโคตรฮิตเลยนะครับแล้วก็มิตซูสายไหมแล้วเนี่ย wrap ดำจนแบบมิตซูต้องทำตัวเวอร์ชันยี่สิบสามเนี่ยทำหลังคาดำออกมาจากโรงงานแต่ตัวไฮบริดล่าสุดมิตซูยกเลิกทำหลังคาดำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยาก wrap หลังคาดำวันนี้เป็นตัวอย่างคันแรกของโชว์รูมเลยนะครับเป็นรถของพี่ๆในทีมขายผมนี่แหละนะครับเป็นการ wrap หลังคาดำครึ่งคันก็คือเป็น Xpander Cross สีขาว wrap หลังคาดำทำเป็น two-tone นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ wrap หลังคาดำเนี่ยนะครับก็จะทำหลังคาดำซึ่งหลังคาดำ Xpander เนี่ยนะครับมันค่อนข้างเป็นงานที่หินเนื่องจากว่าหลังคา Xpander มันเป็นลอนใช่ไหมช่างต้องมีความชำนาญการนิดนึงว่า wrap ยังไงไม่ให้พองเพราะว่าโจทย์ตรงนี้ยากมากมันจะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนหลังคาของรถรุ่นอื่นๆเพราะฉะนั้นช่างต้องมีความชำนาญการทั้งการเคลียร์ผิวให้ดีเพราะฉะนั้นสติกเกอร์ที่เราแปะลงไปเนี่ยมันก็จะเรียบเนียนเข้ารูปตามรอยของหลังคาเลยแล้ววันนี้นะครับจะมาให้ดูในส่วนของนี่นะครับอันนี้คือติ๊กเกอร์นะครับจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นติ๊กเกอร์ที่เราใช้นะครับก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวพรีเมียมแล้วกันเรียกง่ายๆเลยเป็นตัวพรีเมียมส่วนนี้เป็นตัวที่ที่แบบทั่วไปเขา wrap กันก็จะเห็นถึงความมันวาวเนี่ยต่างกันรวมทั้งเนี่ยผมลูบรูปสัมผัสเนี่ยก็จะรู้สึกถึงความหนาที่แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นตัวกาวเนี่ยนะครับก็จะเนี่ยเนี่ยให้ดูครับให้ดูนะ เนี่ยนะครับตัวกาวตรงเนี้ยสัมผัสที่รถเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะเหนียวกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องการติดดีกว่าความวาวที่มากกว่านะครับแล้วก็ราคาเนี่ยต่างกันนิดเดียวเองแต่ติดมาแล้วเนี่ยเงาวับเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะนี่นะครับแอบแอบดูใต้ได้มือน้องน้องกำลังแรปอยู่อันนี้คือช่างประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจ Xpander Cross หรือ Xpander จี ที นะครับที่เป็นสี two-tone ก็คือทำหลังคาดำก็สอบถามเข้ามาได้เลยอันนี้ก็เป็นพี่เอกเป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับ นี่นะครับมาควบคุมงานด้วยตัวเองนะครับจุดไหนที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยสั่งลูกน้องแกะรื้อทำใหม่เลยนะครับเพราะฉะนั้นงานเนี่ยพรีเมียมแน่นอนแล้วก็มี service กทมปริมณฑลเนี่ยวิ่งหาถึงบ้านเลยนะครับใครที่มีปัญหาหรือใครที่ซื้อรถไปแล้วอยากจะ wrap เพิ่มนะครับก็สามารถทัก inbox เข้ามาหาผมได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพร้อมกับบรรยากาศนะครับห้องส่งมอบประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถมิตซูนะครับอยากจะ wrap หลังคาดำด้วยนะครับก็สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ